สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะ วันนี้มีเอื้อง จำปาทองนะครับผมกอใหญ่ อลังการเลยยอดกำลังแตกออกมาแบบนี้เต็มเลยนะครับผมเป็นงานกอใหญ่อลังการเลยหนักประมาณเกือบ10 โลนะครับผม เนี่ยครับผมเดี๋ยวเขากำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวดูข้างหลังเลยครับผมว่ารากแน่นสวยไหมนะครับผม รากข้างหลังแน่นสวย เนี่ยครับอลังการเลย นะครับผมกอนี้ผมจะขายถูกๆนะครับผมสำหรับใครเนี่ยครับผมรากกำลังเดินใหม่ ใครที่กำลังมองหาไม้ป่าแท้ที่ทนแดดเป็นกอเอาไปแปะต้นไม้นะครับผมรอชมดอกได้เลยนะครับผมกอนี้ผมขายให้ไปถูกๆเลยคุ้มมากนะครับผมคุ้มสุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับกอนี้เนาะ <coughs> กำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาสวยๆนะครับผมสำหรับเอื้อง จำปาทองนะครับผมจำปาทองกอนี้นะเนี่ยครับผมยอดใหม่สวยๆเลย รากสมบูรณ์มากกอใหญ่ยาวเป็นเมตรเลยนะครับผม ยาวเป็นเมตรเลย นะฮะ กอนี้ขายถูกๆครับผม 2,500 รวมส่งนะใครสนใจนะครับผมโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมสำหรับเอื้องจำปาทองกอนี้นะครับผมกำลังแตกยอดใหม่และเป็นกอยาวเป็นเมตรเลยนะครับผมเวลาออกดอกต้องอลังการมากๆแน่เลย นะครับผมกอนี้เพียง 2,500 บาทรวมส่งขายขาดทุนเลยครับผมโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยครับ